สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว warocha K เพชร เป็นประธานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาตะไคร้หอม ประธานสัมมาชีพชุมชนบ้านเมืองเก่าหมู่ที่ 5 และเป็นสมาชิกปลูกผักแปลงใหญ่หมู่ที่ 5 ที่ตั้งของกลุ่ม 418 บ้านเมืองเก่าหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มของเราผลิตชาตะไคร้ภายใต้มาตรฐาน เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ชาตะไคร้หอมของเราทำจากธรรมชาติ 100% ที่ผ่านกระบวนการการผลิต GAP และอย. ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์และล้างสารพิษ ขับปัสสาวะลดอาการบวมน้ำ ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายและลดความเครียด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่องทางการตลาดเรามีตลาดออนไลน์ Facebook Instagram TikTok เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจถึงกลุ่มเป้าหมาย ตลาดออฟไลน์ ร้านค้าเพื่อสุขภาพ ร้านออร์แกนิก วางจำหน่ายในร้านที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย งานอีเวนต์ด้านสุขภาพ ออกบูธเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์และให้ลูกค้า จุดแข็งของกลุ่มและผลิตภัณฑ์ ข้อที่ 1 ความเชี่ยวชาญ กลุ่มของเรามีความเข้าใจในสรรพคุณของตะไคร้และกระบวนการผลิตภายใต้มาตรฐานอย.และ GAP ข้อที่ 2 ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ 100% เน้นวัตถุดิบคุณภาพปลอดภัย ข้อที่ 3 ประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลาย ตอบโจทย์ปัญหาด้านสุขภาพที่หลากหลาย ทั้งการดีท็อกซ์ การย่อยอาหาร และการผ่อนคลาย ข้อที่ 4 เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง และข้อที่ 5 ความสะดวกในการบริโภค รูปแบบชาซองที่ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ จุดอ่อนของกลุ่มและผลิตภัณฑ์ ข้อที่ 1 การรับรู้แบรนด์ ในช่วงเริ่มต้น แบรนด์ของเรายังไม่เป็นที่รู้จัก ข้อที่ 2 การแข่งขันในตลาด ตลาดชาสมุนไพรมีคู่แข่งอยู่บ้าง จำเป็นต้องสร้างความแตกต่างและจุดเด่น ข้อที่ 3 ต้นทุนการผลิต การใช้วัตถุดิบออร์แกนิกอาจมีต้นทุนที่สูงกว่าปกติเล็กน้อย ข้อที่ 4 ความเข้าใจของผู้บริโภค ผู้บริโภคบางรายอาจยังไม่ทราบถึงประโยชน์ที่แท้จริงของชาตะไคร้ สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในอีก 3 ปีข้างหน้า ข้อที่ 1 การสร้างการรับรู้ ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ และผู้ที่ต้องการดีท็อกซ์ ข้อที่ 2 การสร้างฐานลูกค้า มีฐานลูกค้าประจำที่กลับมาซื้อซ้ำ และมีช่องทางการจำหน่ายที่มั่นคง ข้อที่ 3 การวิจัยและพัฒนา เริ่มศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากตะไคร้ในรูปแบบอื่นๆ ข้อที่ 4 เพิ่มส่วนแบ่งการตลาด เป็นหนึ่งในแบรนด์ชาตะไคร้ชั้นนำที่ผู้บริโภคนึกถึงเมื่อต้องการเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ข้อที่ 5 ขยายช่องทางการจัดจำหน่าย วางจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือร้านค้าสะดวกซื้อบางแห่ง ข้อที่ 6 สร้างพันธมิตร ร่วมมือกับฟาร์มตะไคร้ออร์แกนิกในชุมชน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่น และสร้างความยั่งยืนด้านวัตถุดิบ ข้อที่ 7 การพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 8 ความยั่งยืนทางสังคมและสิ่งแวดล้อม มีโครงการที่สนับสนุนชุมชนเกษตรกรตะไคร้และดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 9 แบรนด์ที่น่าเชื่อถือ สร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในแบรนด์ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจผลิตภัณฑ์ชาตะไคร้ของเราในครั้งนี้ และเราก็เชื่อว่าชาตะไคร้ของเราจะสร้างคุณค่าและ
ยั่งยืน
ความยั่งยืนให้กับ
กลุ่มและสังคม
กลุ่มและสังคมต่อไปค่ะ